ดีครับพบกับ Resident Evil ใน อี พี ที่ สิบหก
Ashley.
แล้ว สุดท้ายแล้ว
Ashley.
กับ ช่อง
I'm right here.
นุ้ยเปียเกมมิ่งนะครับ
I thought you were gonna die.
โอ้โห
Okay.
นึกว่าคุณจะตายซะแล้ว โอเค
You did this.
เธอทำใช่ไหม
Yeah.
ใช่
Yeah, I did this.
หนูเป็นคนทำเองแหละ
Can you stand?
คนสแกนให้ อืม
The map?
นั่น แผนที่
Yeah, I found it.
ใช่ ดูนี่สิ
I think it says we can get out if we go this way.
คิดว่าเราอยู่ตรงนี้นะ
Hey, we're a team, right?
เฮ้ย เราคือทีมเดียวกันใช่ไหม
Keep this up. I'll be out of a job.
เป็นไงอยู่แล้ว จบงานนี้เท่านั้นแหละ ก็คือสรุป ตอนนี้ทั้งสองคนไม่มี
So, all of this,
เชื้อปรสิตอยู่ในร่างกายแล้วนะ
removing the parasites,
ฮะ
this was Luis.
Yeah, we're alive.
ใช่ เราจะออกไปอย่างนี้อย่างปลอดภัยทำเพื่อตอบแทนที่ลูอิสเอากุญแจแล้วก็บอกวิธีการกำจัดปรสิตให้เรานะครับผม
Thanks to him. Not the most uncomfortable place I've slept before.
ไม่คิดว่าจะมานั่งตรงนี้อีกแล้วแหละสาขาที่ยุโรปนะครับ ลูอิสเป็นหนึ่งในทีมของอเมร่าสาขายุโรป
I'm surprised this thing even booted up.
พอสแกนเสร็จก็พังเลยใช่ไหมเนี่ยขายของขายของมาตรงนี้หน่อย
Sorry.
Like I said, we're a team.
โทษทีนะ พี่พีปัญหาอยู่แล้วว่าเราคือทีมเดียวกันสองกางเกงอ๋อมันเป็นกางเกงมันไม่ใช่กางเกงใน
You're getting good at that.
Right? You sure you're okay?
Ah, never been better.
Good.
Look at this place.
นั่นมันเสียงอะไร อะ
That woman who helped us. You think she's all right?
Oh, I'm sure she's fine. She's not the type to roll over that easy.
อันแน่ เงียบ
Sounds like you know her well.
<laughs> มีไหม รีโหลด ต้องจับความร้อน มีไหม ตัวนึงนี่ไง ติดหินว่ะ เออ เรียบร้อย เฮ้ย ลืม ไปอย่างงี้ก่อน นี่มันแท่นบูชายัญ ตายคู่ มีไหม ไม่มีแล้วแหละ ตรงนี้ โป่งโป่ง
Hello, stranger.
ขอขายของก่อนนะจ๊ะ
Welcome. Got a selection of good things on sale, stranger.
ขายขาย ขาย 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 ขายขาย
Your valuables won't do you much good in the grave.
ระเบิดเฮฟวี่สองอัน ขาย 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 อันนี้ผมกินให้
<laughs> Might want to take care of any
มัน ไม่ค่อยเสียเลือดนะเนาะ ผมกินให้มันเต็มเลยดีกว่า เอา เอ็ก พี มันเต็ม โอ้ไข่อันหนึ่ง
Welcome. Ooh, what you buying? Ruby's all rubbish. It makes no difference. A deal well struck. <laughs> Pleasant travels. Welcome.
ระเบิดเฮฟวี่อยู่ อันสองข้างบน
Next time then.
ไป
Leon, look! Is that...
ย้อนดูตรงนู้น What เอดาไปพลาดท่าได้ไง
Ada! He thinks he's gonna lure me out.
เอาละโอเคโอเคไปลุย
Stay here.
เธอรออยู่ตรงนี้นะ ไม่เป็นไรฉันจัดการเอง โอเค อย่างสวย
Ada!
โอ้โห แม่นไปไหน จัสเลอร์ น้อย แก ต้องโดนบังคับ แล้วต้องตายซะ นี่ทีบใช้ก๊อกทั้งคู่เลยนะ
You renegade!
เอ้ย ไม่ ไอ้ลีออนไม่ใช่ก๊อก
You have forsaken holy body,
เอด้าใช้ก๊อก กลายร่างแล้ว
the great dirt, to become one with us.
ลูกตาไปอยู่ตรงป่า คือมึง มึงไม่ มึงไม่กินอะไรแล้วใช่ไหมอันนี้ไอ้เหี้ยกูวิ่งติด เฮ้ยหลบไอ้เหี้ยไม่ทัน แม่งเอ้ยไม่ได้เรื่องเลยว่ะ นี่ดีกว่าวะ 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 เยอะเยอะเอ้ย กูก็ระแวงข้างหลังระแวงไอ้แมลง อยู่กับที่ไม่ได้เว้ย เฮ้ยโอ้โหไม่โดน อ้าว เจอมาทิวด้ากู จบเลย อืมยังไม่ตายยังไม่ตาย มันยังอึดมันยังกลายร่างได้อีก
I'm getting sick of your shit.
ตายยากตายเย็นไม่เว้น รีโหลด
Finally, a look that suits you, Sadler. A monster in and out.
รีโหลด เออเฮ้ยลบ
Still, I need to cut this date short. It's not me. It's you.
ลบ เฮ้ยหลบ
Use this!
ลีออนเอานี่ไป หัวปี เลน ตายซะ Resident Evil ทุกภาคต้องจบด้วย อาร์ พี จี มันเป็นสูตรสำเร็จไปแล้ว
I'll give you a holy body.
ตายซะไอ้ร่างกายทุเรศทุเรศแบบนี้ กูจะตายอยู่ในปากแล้วมึงจะไปกินอะไรถ้ามึงกลายร่างแบบนี้แล้ว เรียบร้อยร่างกายแตกสลาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย ตัวอย่างลัสซากัสแอมเบอร์ ตกข้างตัวตัวลีออนเลย ไม่ทัน
Ada,
เดี๋ยว
what the hell are you doing?
จะทำอย่างนี้เลย
Nothing personal, Leon. Luis and I had an arrangement.
มันเป็นไปไม่ได้หรอกลีออน
Don't worry, I'll take good care of it.
ยังไงก็เพื่อภารกิจเอด้าบอก
Ride's here.
ไปด้วยกันปะล่ะ
You coming?
ไปไหม
I think we both know this
เราสองคนมัน เดินคนละเส้น
is where we go our separate ways.
ทางกันวะ เซเบเซเวอเรสเวย์
I see.
ฉันรู้ อย่างสวยเอด้า
Better get a move on.
รีบๆออกมานะ
Cute.
น่ารัก
Until next time, Leon.
Leon!
ถึงเวลาแล้วค่อยเจอกันลีออนส์
Where's she going?
Who knows?
เออใครอะ
I don't understand. Why would she just...
ไม่เข้าใจเลยอะ ทำไม
We gotta move.
เราเรารีบไปกัน
Island's gonna blow.
It's gonna what?
ก่อนเถอะ ก่อนที่มันจะระเบิด ไปกันครับวิ่งแอชลี่
Okay, let's get out of here.
ตามไม่ทันอยู่ข้างหลังฉัน
Yeah.
เร็ว
Now we can go home.
เร็วเราจะได้กลับบ้านแล้ว
We're not out of here yet.
ไปเร็วๆไป
Thanks.
ขอบคุณนะ ทิศซ้ายเข้าไว้ โอเค พอร่างหัวตายร่างอื่นๆก็จะควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้
They're nothing now their master's gone. It's over.
เป็นเพราะร่างหัวตายนะครับ พวกปรสิตที่อยู่ในตัวมนุษย์ก็จะควบคุมตัวเองไม่ได้
All right.
เออ
Not bad, Ada.
ถึงแล้ว กุญแจ
You like thrill rides?
เดี๋ยวเกาะไปเรื่อยๆพร้อมนะ
You're gonna love this!
ไปกันเลย โอ้ จอยสั่นนะดูโยฟูเลี้ยว เล่นเกมแข่งรถมา แบบนี้มัน easy โอ้เนี่ย movement แบบ อย่างเท่ไม่งั้นไม่ชนเลย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ชนแล้วได้ไงกูว่าแล้ว มือไป หันจมูกพอดี เวนเฮ้ย ไม่เป็นไร หลบหลบซ้ายซิกแซก หินข้างขวา นั่นไงกู เล่นเกมรถเยอะเป็นไงล่ะ แทบแทบพัง เดี๋ยวซ้าย ขวาไปตรงกลาง โอเค ระวัง จุดนี้แหละ มันจะเร็วขึ้น ไป ขวา เหินขึ้นไป ไปถึงทางออกแล้ว ลีออน เรียบร้อย
You all right?
โอเคไหม
I'm not sure that was insane.
เออสบายมาก แค่นี้เอง ตายหมด คือเอด้ารับคำสั่งจากเวสเกอร์ให้ระเบิดทิ้งให้หมดนะครับ ทำลายหลักฐานให้หมด ก็เลยรีบบอกให้ลีออน ออกมาจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
Mission accomplished, right?
Mission complete นะ
Mission accomplished. When you're home safe.
กลับบ้านรักษาตัวไป
Thank you for saving me.
ขอบคุณนะ ที่ ดูแล ฉัน
Don't mention it.
เป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว
You know,
คือว่านะ
I could put in a word with my dad.
จะคุยกับพ่อ ให้ไหม
Have you assigned to my detail, if you're interested.
ให้นายมาช่วยดูแลฉัน
You don't need me.
ที่ ทำเนียบขาวไอ้ ที่บ้าน
You proved you could handle yourself. Even if you could use a lesson in knife safety.
ภารกิจ ของฉัน มันเสร็จแล้วแหละ จบแล้ว
Come on.
ไปกลับ บ้านกัน
Let's go home.
Condor One? Roost to Condor One, do you read me?
ปัจจุบัน อยู่ไหน
Come in. I said come in.
ตอบกลับหน่อย
Is this thing even on?
ตอบกลับหน่อยสิเว้ยลี
Leon!
ออน
Leon, are you and Ashley all right?
และแอชลี่มาด้วยไหม เนี่ย
Where are you?
เฮ้ยอยู่ไหนกัน
Come on!
ตอบหน่อย โอเค จบ chapter แล้วนะครับผม จบเกมแล้ว ก็ สิบหก chapter ที่ผ่านมาก็ ดูมีคนดูไม่มีคนดูไม่เป็นไรนะครับ ผมจะอัดคลิปอันนี้ไว้เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อไว้อนาคต ผมเอาไว้เก็บไว้ดูไงว่า เอ้ย เราเคยทำ mission ตรงนี้เสร็จแล้ว เราเคยเล่นเกมนี้จบแล้ว เคลียร์แล้วอะไรเงี้ย เก็บไว้ดูตอนอายุเยอะๆนะครับผม ก็เป็นความสุขของผมอย่างหนึ่ง โอเค แล้วพบกันใหม่ครับกับ Resident Evil ในอีกเส้นทางหนึ่งนั่นก็คือเส้นทางของ Ada Wong นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ